ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาสรุปผลของเมื่อคืนก่อนนะครับ เมื่อคืนเขาสามคู่ ก็พระป่าคว่ำหมดเลยนะครับเอ่อก็ขอโทษทุกทุกคนนะครับพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้มาเริ่มใหม่นะครับ ผมขอเริ่มใหม่นะ หยิบจับมาสามคู่เหมือนเดิมนะครับ ผมมาวันที่สองนะครับ ผมมาสามคู่นะครับคู่แรกนะลีกอินเดียนะครับผมดีโอชานะครับผม เอฟ ซี นะเจอกับมุมไบซิตี้นะครับผมผมก็ยังมองไปที่อย่างหลังบ้านมุมไบนะครับผมเพราะมุมไบเพราะว่าทำได้ดีกว่าอย่างหน้าบ้าน เพราะว่าอ่าฟอร์มการเล่น head to head เจอมาก็ อ่า มุมไบเก็บ clean sheet หมดเลยนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมผมว่าหนึ่งประตูลุ้นไปสองผมว่ามีอยู่แล้วนะครับสบายใจแน่นอนแมตช์แรกผมว่าน่าจะมาไวนะครับของมุมไบนะ นะคู่นี้มาเปิดในที่มุมไบนะครับผมมุมไบชัวร์แน่นอนนะครับ แล้วก็มากันที่คู่ที่สองคู่ที่สองริวเจอกับแรงนะครับผมริวหน้าบ้านฟอร์มริวนี่คือถือว่าสุดสุดเลยนะครับผมเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่อ่าริวฟอร์มดีมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เล่นบ้านด้วยนะครับผม อ่าริวก็ต้องการสามแต้มอยู่แล้วนะครับ เพื่ออ่าจะไปขึ้น ที่สี่อ่าที่สี่ครับอ่านะครับ อ่าริวต้องการขึ้นที่สี่ผมมองว่าหนึ่งเม็ด ของริวไม่ยากมากนะครับ เล่นบ้านด้วยนะครับผมมาคู่นี้ผมเปิดให้ที่ริวนะครับผมริวมีแน่นอนแล้ว แล้วก็มากันที่คู่สุดท้ายนะครับผมของลีกแชมเปี้ยนชิพสวอนซีเจอกับเบอร์ลี่นะครับคู่นี้เดินได้สองทางนะ เดินได้สองทางเลยนะครับผมมาแต่ผมก็ยังชอบอย่างหลังบ้านอย่างเบอร์ลี่อยู่นะครับผมเพราะว่าสวอนซี อ่า อยู่อันดับสองหลักเลยนะครับผมว่าเบอร์ลี่ก็อยู่ อันดับหนึ่งนะครับผมผมก็ยังมองว่าเบอร์ลี่ต้องทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว แน่นอนนะครับผมฟอร์มการเล่นด้วยแล้วก็อย่าไปประมาทสวอนซีไม่ได้เพราะสวอนซีเล่นบ้านเล่นแข็งด้วยนะครับผมคู่นี้เดินได้เดินได้อ่ามองบนได้นะครับเพราะคู่นี้มองบนได้ เพราะว่ายิงกันเยอะแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเบอร์ลี่นะครับผม ครับเดอ่า ผมไม่อ่าอ่าผมมีตัวเลือกให้สองตัวเลือกแล้วก็แล้วแต่พวกพี่ๆเลยนะครับที่หยิบตัวไหนไปแต่ผมเชียร์ทางนี้นะครับผมมองบนไปเลยเพราะว่ายิงเยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับ อ่าแล้วก็ฝากกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับผมเพื่อมาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็ อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับพี่มายบอลซิ่งเจอแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็ อ่าขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับกับปีใหม่ปีนี้นะครับผมแล้วก็พี่มายบอลซิ่งนะครับ ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ